ตอนนี้เรามารู้จักกับรูปฤาษีคน ทำไมเราจะต้องออกรูปฤาษีจุดประสงค์ของการออกรูปฤาษีนี่ประการที่หนึ่งเพื่อเป็นการเชิดเชิดบูชาครูครับเพราะเราถือว่าฤาษีนี่เป็นครูของหนังตะลุง นะครับเป็นครูของหนังตะลุงหนังตะลุงเราที่เล่นนั่งได้เนี่ยก็ได้เรื่องมาจากฤาษีอย่างนี้และก็ประการที่สอง เมื่อการออกรูปฤาษีนี่เราจะมีการร่ายมนต์นะครับการร่ายมนต์มนต์นี้ถือว่าเป็นการปัดเป่าเสนียดจันไร ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เป็นการข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการข้อขมาเป็นหลายๆสิ่งหลายอย่าง นี่คือจุดประสงค์หลักในการออกรูปฤาษีฤาษีตัวนี้ เรา บรรดาหนังตะลุงเชื่อกันว่า ท่านชื่อว่าว่านมีกินะครับชื่อว่าว่านมีกิ สาเหตุที่ท่านได้ชื่อว่านมีกิเพราะเนื่องจากว่า ประวัติของท่าน เดิมนะ ท่านชื่อว่ารัตนาโคนนะครับท่านมีชีวิตอยู่ ระหว่างช่วงประมาณสี่ร้อยปีก่อนคริสตกาล ประมาณสี่ร้อยปี ท่านเป็นคนในวรรณาพราหมณ์นะครับท่านท่านท่านรัตนโคนเนี่ยท่านเป็นคนวรรณาพราหมณ์ แต่ในตอนวัยหนุ่มนั้นท่านเป็นคนที่ชอบ คบค้าสมาคมกับพวกโจร <laughs> ตามประวัติมาคบค้าสมาคมกับพวกโจรคลุกคลีอยู่กับพวกโจรจนกระทั่งในที่สุดท่านก็มีภรรยาเป็นพวกโจร นะได้เป็นพวกโจร อุกปล้นฆ่ามากมายกายกงนะครับ จนกระทั่งว่า ฆ่าไปมากมายเลยกระทั่งได้มาพบกับฤาษีเจ็ดตน นะในในในประวัติบอกว่ามาพบกับฤาษีเจ็ดตนก็คือเขาเรียกว่าสัพปตะฤาษี นะสัพปตะฤาษีนี้ สัพปตะฤาษีนี้พูดให้ฟัง คือท่านนั้นต้องการจะปล้นสัพปตะฤาษีต้องการจะเอาเครื่องนุ่งห่มเนี่ยแต่สัพปตะฤาษีก็บอกให้ผู้ได้ฟังนะครับว่าการปล้นการฆ่าคนมันบาปบุญคุณโทษเป็นปรือพูดจนกระทั่งว่าท่านรัตนากรนุ่มรัตนากรคนนั้น มีความซาบซึ้งและก็ข้อบวช นะข้อบวชคือละบาปจิตใจสว่างอะไรตอนนั้นนะครับก็ข้อบวช สัพปตาฤาษีบอกว่าท่านยังบวชไม่ได้ก่อน ท่านจะต้องล้างบาปของท่านก่อนโดยการที่ว่าท่านจะต้องนั่งภาวนาประกาศท่าศักดิ์สิทธิ์ คาถานั้นก็มีอยู่สองคำคือเฮราม ให้ให้นั่งภาวนานั่งนั่งสมาธิภาวนาว่าเฮราม ก็รัตนากร จนหมาจน ภาวนาอยู่ถึงพันปีครับ นะตามตำนานว่าถึงพันปีจนกระทั่งว่าปลวกนี่มาขึ้นตามตัวหมดเลย รอแต่มุกให้พอได้ให้เฉยนะครับ ก็ปรากฏว่า พอครบพันปีว่าสัปตฤาษีนี่มาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวนี้ท่าน สำเร็จแล้วนะท่านภาวนาสำเร็จแล้ว ในขณะเดียวกันก็พระพรหมก็มาปรากฏกายเห็น พระพรหมพูดกับ มหาโจรบอกว่าถ้าท่านต้องการอยากจะบวชล้างบาป ท่านจะต้อง เอ่อเป็นคน เขียนเรื่องราวของพระราม นะให้ท่านเขียนเรื่องราวของพระราม โดยที่มีว่าพระฤาษี นารถ หรือบางเราเรียกว่าฤาษีนารถหรือจริงๆฤาษีนารัฐะก็ได้หรือนารัตก็ได้นะครับ เป็นคนเล่าเรื่องของพระราม ให้ รัตนากรได้ฟัง นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ฐานเป็นคนบันทึกคือเขียนเรื่องพระรามเรื่องราวของพระราม ก็จนกระทั่งว่าเขียนเสร็จออกมาเป็นตำราเรียกว่ารามายณะ นะครับ หลังจากนั้น รัตนากรก็ พอบวชออกเป็นฤาษีเรียกว่าได้ชื่อว่าว่านมีกิ ซึ่งคำว่าว่านมีกินี้แปลว่าจอมปลวก นะครับแปลว่าจอมปลวกเพราะฉะนั้นพวกนั่งเราเนี่ยนะครับ ซึ่งจึงได้ถือว่า ท่านฤาษีวาลมีกินี้เป็นครูเพราะว่าเอาเรื่องรามเกียรติ์มาเล่นนั่งตะลุงสมัยโบราณนี้จะแสดงเรื่องรามเกียรติ์เป็นหลัก ต่อไป รูปครูรูปที่สองก็คือรูปพระอิศวรครับ นะพระอิศวรหรือว่าพระศิวะนะท่าน เป็นครูทางด้าน การเต้นรำนะครับคือคือตามประวัติบอกว่า พระอิศวรนี้ ท่านเป็นผู้แสดงถารำ นะครับโดยมีพระพรต มุนี นะพระพรตมุนีเนี่ย เป็นผู้บันทึกถารำ ถารำโดยที่พระอิศวรหรือว่าพระศิวะเป็นแสดงถารำและก็มีพระแม่พระอุมา นั่งเป็นประธาน พระอิศวรแสดงถารำทั้งหมดร้อยแปดถานะครับ พระฤาษีหรือว่าพระพรตเนี่ยเป็นผู้บันทึกพระแม่อุมาเป็นนางเป็นประธานและก็นำมาซ่อนต่อชาวโลก นะจึงได้บังเกิดทาฤาษีดัดตนขึ้นในรอยแปดถานั้น ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของถารำต่างๆนะครับ พวกทางด้านนาฏศิลป์นี้ถือว่า พระพรตฤาษีนั้น เป็นครู ของทางด้านนาฏศิลป์บางที่เราเรียกว่าพอเกนะครับจะเห็นว่าจะมีซีซ่าพอเกเวลาพวกนาฏศิลป์พวกลิเกเรือพวกนี้เนี่ยออกไปแสดงนี่จะมีซีซ่าของพอเกนี้ ปรากฏอยู่เป็นการบูชานี่คือพระพรตเป็นผู้บันทึกถารำซึ่งพระอิศวรนี้เป็นผู้แสดงถารำนะครับเพราะฉะนั้นการ รูปหน้าบทนี้หรือว่ารูปพระหน้าบทนี้ มีประวัติความเป็นมาที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมไปได้ศึกษาจากตำราของท่านดรบุญธรรมเถิดเกียรติชาติซึ่งก็ท่านเป็น นั่งตะลุงจันครู ท่านหนึ่งท่านได้ศึกษาค้นคว้าไว้ท่านบอกว่า รูปหน้าบทนี่ชื่อจริงๆก็คือรูปพระหน้าบท นะครับบอใบไม้แล้วก็ตอปะตัก ที่เรียกว่าพระหน้าบทนี่เพราะว่า ลักษณะเป็นชายนุ่มนะครับส่งเครื่องแต่งตัวส่งเครื่องและก็ถือดอกบัว นี่คือ เป็นพระโพธิสัตว์ปางหนึ่ง นะครับที่ฐานศึกษาบอกว่าท่านรูปหน้าบทนี้เป็นพระโพธิสัตว์ปางหนึ่ง ชื่อว่าปัทมปานิ นะครับชื่อว่าพระปัทมปานิ นะเป็นชายนุ่มส่งเครื่องถือดอกบัว เป็นพระโพธิสัตว์ปางหนึ่ง นะครับทีนี้คำว่า หน้าบทนี่กับบทเราไม่ใช่ว่าเขียนตัวดอเด็กหรือว่าตัวทหารนะมันมีตอปะตัก ตัวสะกด บทนี้นะครับ มาจากคำภาษาบาลีว่า ปะตะอ่านว่าปดหรือว่าปะตะในบาลีอ่านว่าปะตะแปลว่าผ้าทอ หรือแปลว่าพื้นผ้านะที่นี้ที่เรามาเรียกกันไล่ฐานคงจะได้ยินไล่ฐานคงจะได้เห็นได้ฟัง เวลาเราผ้าขึ้นถาดก็เรียกว่าผ้าประปด ผ้าประปดก็คือผ้านี่ครับที่มีรูปของพระพุทธเจ้าวาดอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น ตัวพระปดนี้นะก็คือตัวเทนเป็นรูปของพระพุทธเจ้าวาดอยู่บนผ้าผ้าพื้นนั้นเราจึงเรียกว่าผ้าประปด นะเพราะฉะนั้นขณะที่เราออกรูปหน้าบทนี่ครับ เราถือว่าโจรนั่งนี่เป็นผ้าประปดไปชั่วขณะ นะนี่นี่ในขณะที่ทับที่รูปประทับอยู่กับโจเนี่ย ขณะนี้โจผ้าพื้นนี้นี่เป็นผ้าประปดเพราะมีรูปพระพุทธเจ้าวาดอยู่ข้างในรูปพระพุทธเจ้าก็คือ พระหน้าบท รูปนี้ซึ่งเป็นตัวแทนถึงเป็นพระโพธิสัตว์ปางหนึ่ง ทีนี้มาในนั่งตะลุงเราในปัจจุบันนี้เราถือว่ารูปหน้าบทเนี่ย เป็นตัวแทนของนายหนังนะความคิดนี่นะครับว่าเป็นตัวแทนนายหนังคือบอกเล่าการเดินทางสวัสดีทำความเคารพไหว้ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าถีเจ้าทางอะไรก็ เนื้อหาของตนก็อยู่ในรูปหน้าบททั้งหมดเลยครับนะ
ให้จับเสียงและเกลียงดีเหมือนปีแก้ววิเวกแววไพโร สนอวาน นั่งก็ปนเทพเทวา มาบรรดาในวงการศิลปิน สิ้นตายไทย ก็มาบรรดาในศิลปิน สิ้นตายไท ย